สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอการหาหรมแบบยูคลิดครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูตะวัน ฤาชัยเลขที่ 11ม104
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธิปกรณ์ไสทอง เลขที่ 6 ห้องม.104 ครับ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายเสียรวิทย์เลืองผลเลขที่ 13 ห้องม.104 ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายชันเดชพันงามเลขที่ 3 ห้องม104ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเสด็จเชวาตีเลขที่ 15ม.104 ครับ
การหาหรมแบบยูคลิดตัวอย่างที่ 1 168 และ 264 ขั้นตอนแรกให้นำ168 และ 264 มาตั้งก่อนนะครับ นำเส้นมากั้น 3 เส้น ขั้นตอนต่อไปในการหาหรมแบบยูคลิดนะครับนำเลขน้อยไปหารกับเลขมาก 168 หาร 264 ได้ 1 168 คูณ 1 ได้ 168 นะครับ นำมาลบกันได้ 96 และนำ 96 ไปหารกับ 168 ได้ 1 96 คูณ 1 ได้ 96 168 ลบ 96 ได้ 72 และนำ 72 ไป หารกับ 96 นะครับได้ 1 แล้วก็ตั้ง 72 นำ 96 ลบกับ 72 ได้ 24 นำ 24 ไปหารกับ 72 จะได้ 3 พอดีนะครับ 24 คูณ 3 ได้ 72 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นหรมของ 168 และ 264 เท่ากับ 24 นะครับ การหาหรมแบบยูคลิดตัวอย่างที่ 2 นะครับ คือเลข 10,010 และ 11,858 ขั้นตอนแรกตั้งเลขก่อนนะครับ 10,010 แล้วก็ 11,858 นะครับ นำเส้นมากั้น 3 เส้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็นำเลขน้อยไปหาเลขมากครับนำ 10,010 ไปหา 11,858 นะครับได้ 1 ก็เป็น 10,010 นะครับลบกันได้ 1,848 นะครับ นำ 1,848 ไปหารกับ 10,010 นะครับ ได้ 5 ครับ 1,848 คูณกับ 5 ได้ 9,240 นะครับ 10,010 ลบกับ 9,240 ได้ 770 นะครับ แล้วก็นำ 770 ไปหารกับ 1,848 ได้ 2 นะครับ 770 คูณกับ 2 ได้ 1,540 นะครับ ลบกันได้ 308 นะครับนำ308 ไปหารกับ 770 ได้ 2 นะครับ 308 คูณ 2 ได้ 616 ลบกันได้ 154 นะครับนำ154 ไปหารกับ 308 ได้ 2 154 คูณ 2 ได้ 308 นะครับ ลบกันได้ 0 พอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น หรมของ 10,010 และ 11,858 คือ 104 นะครับ การหาหรมแบบยูคลิดตัวอย่างที่ 3 นะครับ ครั้งนี้จะมี 3 จำนวนนะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ ขั้นตอนหา 3 จำนวนนะครับ ให้นำ2เลขที่มากที่สุดก่อนนะครับ ไปหากัน แล้วก็จะได้หรมของ2เลขที่มากที่สุด และนำหรมของ2เลขที่มากที่สุดนะครับ ไปหากับอีกจำนวนอีกเลขที่เหลืออีกเลขหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ครั้งที่ 1 สองเลขที่มากที่สุดคือ 552 และ 667 นะครับนำเส้นมากั้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำ552 ไปหารกับ 667 นะครับ ได้ 1 552 ลบกันเหลือ 115 นะครับ 115 ไปหาร 552 ได้ 4 4 คูณ 115 ได้ 460 นะครับ 552 ลบกับ 460 ได้ 92 นะครับ 92 ไปหารกับ 115 ได้ 1 92 คูณ 1 ได้ 92นำมาตั้งนะครับ ลบกันเหลือ 23 23 หารกับ 92 ได้ 4 นะครับ 4 คูณ 23 ได้ 92 พอดีนะครับ เหลือ 0 เพราะฉะนั้นหรมของ 552 และ 667 คือ 23 นะครับ และนำมาหาต่อนะครับ นำมาหาต่อ 184 แล้วก็ 23 นะครับนำเส้นมากั้น นำเลขน้อยไปหาเลขมากนะครับนำ23 ไปหารกับ 184 นะครับ จะได้เท่ากับ 8 พอดีเลยนะครับ ก็เท่ากับ 184 นะครับ ลบกันเหลือ 0 เพราะฉะนั้นห.ร.ม. ของ 184 552 และ 667 คือ 23 นะครับ
ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของพวกเรานะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ
กระทืบไลค์เลย
ให้คะแนนเยอะๆนะ